สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ผลฮานอยเมื่อวานนะครับ เข้าเจาะรอบพิเศษนะครับผม รอบปกติหลุดนะครับ ส่วนรอบ VIP เข้า เลขเด่น7นะครับผมตัวเจาะไม่แตกนะครับ นอยพิเศษนะครับ เลขเด่นนะครับผม0และ8นะครับ พันศูนย์นะครับ ตัวเจาะนะครับผม08 02 07 09 82 87 89นะครับ เลข3ตัวนะครับผม082 087 089นะครับผม กันนะครับ27 29นะครับ และ79นะครับผม น้อยปกตินะครับ เลขเด่นนะครับผม0และ5นะครับ พันศูนย์นะครับผม ตัวเจาะนะครับผม05 02 03และ08นะครับ52 53 58นะครับ เลข3ตัวนะครับ052 053 058นะครับ ตัวกันนะครับผม กัน 23 28และ38นะครับ น้อย VIP นะครับผม เด่น8และ9นะครับผม ฟัน8นะครับ 8 9 8 5 8 6 8 7นะครับ 9 5 9 6และ97นะครับ8 9 5 8 9 6และ8 9 7นะครับ ตัวกันนะครับผม กัน56 57และ67นะครับ หวยลาวนะครับผม งวดที่แล้วนะครับเข้าตัวเจาะ45นะครับผม เลขเด่นงวดนี้นะครับ6และ0นะครับผม ฟัน6นะครับ60 64 65 67 04 05และ07เลข3ตัวนะครับ604 605 607นะครับ คันนะครับผม45 47และ57นะครับ ก็พิจารณาเป็นแนวทางนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องนะครับ สวัสดีครับ